พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของใบขับขี่บิ๊กไบค์ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา หลายคนสนใจสอบถามเข้ามาว่าจะมีการประกาศบังคับใช้เมื่อไหร่ หลังจากที่รายการของเราได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลมาอย่างใกล้ชิดว่าจะมีการประกาศบังคับใช้ใบขับขี่บิ๊กไบค์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาทุกอย่างก็ยังคงเงียบงัน เหตุผลสำคัญเป็นเพราะว่าในช่วง สาม ปีมานี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวอธิบดีกรมการขนส่งทางบกถึง สาม คนด้วยกัน เพราะฉะนั้นการพิจารณาเพื่อความเหมาะสมต่างๆ จึงต้องใช้เวลา และต้องรอให้อธิบดีคนใหม่ได้มีการพิจารณาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง จึงจะมีการประกาศบังคับใช้อย่างเป็นทางการ มีแฟนๆคาวาซากิหลายคนสอบถามเข้ามาครับว่า Ninja สี่ร้อย นั้นทำไมถึงไม่จัดอยู่ในกลุ่ม Big Bike เพราะอะไร สืบเนื่องจากว่าหลายคนนะครับมองว่ามันมีความเร็วความแรงที่ไม่แพ้ไปกว่า ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ น่าจะมีการจัดรวมเรื่องของใบขับขี่บิ๊กไบค์อยู่ในกลุ่มเดียวกัน จากข้อมูลเดิมของใบขับขี่บิ๊กไบค์นั้นปรากฏว่าได้มีการระบุเรื่องของปริมาตรกระบอกสูบไว้ต้องเกินกว่า สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไป เพราะฉะนั้น Ninja สี่ร้อย นะครับจึงไม่เข้าข่ายเพราะว่ามีปริมาตรไม่ถึง สี่ร้อย ซีซีและล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา มีภาพเอกสารของกรมการขนส่งทางบกหลุดออกมาครับว่าการขอต่ออายุใบอนุญาตขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ส่วนบุคคล นับแต่วันที่กระทรวงนี้มีผลบังคับใช้ผู้ขอประสงค์ที่จะขอใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่มีกำลังเครื่องยนต์ตั้งแต่ สามสิบห้า กิโลวัตต์ หรือมีความจุกระบอกสูบรวมกันตั้งแต่ สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไป ต้องมีหลักฐานผ่านการอบรมและทดสอบขับขี่ตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่อธิบดีประกาศกำหนดประกอบคำขอเป็นการเพิ่มเติมด้วย ก็จะเห็นว่านะครับข้อมูลใหม่ล่าสุดนั้นมีการระบุถึงกำลังของเครื่องยนต์ตั้งแต่ สามสิบห้า กิโลวัตต์ขึ้นไปหรือประมาณ สี่สิบเจ็ด แรงม้าขึ้นไปนั่นเองครับ โดยเอกสารชุดนี้ใช้คำว่าหรือนะครับไม่ได้ใช้คำว่าและ เพราะฉะนั้นถ้ามอเตอร์ไซค์ของใครที่มีแรงม้าเกินกว่า สี่สิบเจ็ด แรงม้า หรือมีความจุที่มากกว่า สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไปก็หมายความว่าเป็นรถบิ๊กไบค์หรือมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ ทั้งสองหลักเกณฑ์นี้ Ninja สี่ร้อย ไม่ผ่านครับ ขณะที่ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นั้นมี ซี ซี เกินกว่า สี่ร้อย แต่ว่ามีแรงม้าไม่เกินไปกว่า สี่สิบเจ็ด แรงม้า เพราะฉะนั้นเข้าเกณฑ์เป็นบิ๊กไบค์ครับ เรื่องราวของบิ๊กไบค์อนาคตจะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ